ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูม GAC AION นะครับของ Go Integrate นะครับที่สีลมซอย เก้า มาง่ายมากๆ แล้วก็จะบอกว่านี่จะเป็นโชว์รูมแห่งแรกของ GAC AION นะครับที่มีการเปิดจำหน่ายอย่างเป็นทางการ ใครที่อยากได้รถไว อยากได้รถเร็ว อยากได้โชว์รูมพร้อมให้บริการ อยากมาดูตัวจริงเป็นๆเนี่ย ต้องที่นี่เท่านั้น เพราะว่า distributor เขาเนี่ยจะมีสี่เจ้าใช่ไหม ก็ทยอยทำอยู่แต่ว่าเจ้านี้ครับ Go Integrate เนี่ยเป็นเจ้าแรกแล้วก็เป็นที่เดียวที่คุณจะได้เห็นรถโมเดลแปลกๆ ที่จะเข้ามาทำตลาดในประเทศไทยในอนาคตอย่างคันนี้ครับ Hyper จี ที นะ มี S ด้วยแล้วก็แน่นอน Y Plus นะครับที่มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว แต่ว่ารอราคากันวันที่ เก้า เดือน เก้า ที่จะถึงนี้นะครับ ราคามาเมื่อไหร่เนี่ยใครที่จองไว้ก็จะได้เออโล่งแล้วรู้แล้วว่าต้องจ่ายเท่าไหร่นะวันนี้เดี๋ยว Ken จะพาไปชมนะครับ Hyper จี ที กันก่อนนะส่วนรุ่นอื่นๆนะครับ S หรือว่า Y เนี่ยก็ไปชมกันได้ในคลิปถัดไปนะ พาชมกันแบบไวๆนะครับรายละเอียดตัวรถอาจจะยังไม่ครบถ้วนแล้วก็ที่สำคัญยังไม่เป็นสเปคไทย ฉะนั้นข้อมูลตัวรถที่ทราบกันเนี่ยก็จะเป็นข้อมูลจากทางประเทศจีนนะครับอ่ะมาดูกันดีกว่า คันนี้คือ Hyper จี ที นะครับที่ผมต้องแง้มฝากระโปรงไว้เนี่ยเพราะว่าเมื่อกี้เปิดมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ยแหละว่าข้างในเนี่ยมันเป็น frunk ช่องเก็บของด้านหน้าเห็นไหม เติมน้ำนะครับ เติมน้ำ coolant เติมน้ำ ฉีดปัดน้ำฝนเนี่ยอยู่บริเวณนี้ทั้งหมด เก็บของได้เหมาะสำหรับประเทศไทยที่ใครจะเอาไว้เก็บทุเรียนนะ มี insulator บริเวณนี้ด้วยนะ เห็นไหม งานทำมาดีนะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบข้อมูลนะครับ ก็จะบอกว่าบริษัทแม่ของเขาเนี่ยก็จะมี distribute สี่เจ้าขอโทษปิดไม่แรงพอ นะครับ ก็จะมี สี่ เจ้าไม่เหมือน บี วาย ดี เนาะ บี วาย ดี เขามีเจ้าเดียวก็คือทาง Roewe แต่ของ GAC เนี่ยเขามี สี่ เจ้า แต่ว่าทุกเจ้าจะเป็น one price policy คือราคาทุกเจ้าจะเท่ากันทั้งหมด ไม่มีใครที่สามารถแบบ เขาเรียกว่าอะไร การแข่งขันเสรีที่จะแบบว่าฉัน แพงกว่าฉันถูกกว่าไม่ได้ไม่มีบริษัทแม่ไม่ยอมนะครับ ดีไซน์ของรถเนี่ยก็มาแบบนี้แหละ รถยนต์ไฟฟ้ากระจังหน้าเรียบๆ lean ๆแบบนี้ตัวถังรถดูใหญ่มากๆ มองด้วยสายตาเนี่ยใหญ่กว่าโมเดลสามเยอะมากนะครับ ดูแบบดูใหญ่กว่า Seal ด้วยนะต้องมาดูมิติตัวถังกันอีกทีนึงนะครับ อีกรุ่นหนึ่งที่เขาจะเข้ามาเนี่ยคือ performance เหนือกว่านะ แต่น่าสนใจคือตัว Neta GT ใช่ไหมมีพี่อู๋ก็ไปขับไปแล้วที่จีน ตัวนั้นเนี่ยก็มีprototype มาให้คนไทยได้สัมผัสกันแล้วนะครับ ก่อนหน้านี้แต่ว่าใครจะเข้าไทยก่อน ต้องมารอดูกันใครจะราคาดีกว่าระหว่าง GAC นี่จากกวางโจวแล้วก็ Neta ที่เป็นแบบสตาร์ทอัพนะครับของทางเมืองจีนก็เดี๋ยวมารอดูกันแต่ว่า Neta ก็มีทิศทางที่ดีนะคือ ต้องบอกว่าบริษัท Neta เนี่ยสตาร์ทอัพที่จีนเนี่ยก็จะเริ่มมีการ involve ของรัฐบาลมากขึ้น เพราะเขามองว่า Neta เนี่ยมีศักยภาพในการพัฒนาตัวเองส่วน GAC เนี่ยไม่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ top สาม ของ automotive เมืองจีน เป็นรองแค่ บี วาย ดี เท่านั้น และในปีนี้จะต้องบอกว่ายอดขายทุกเดือนของ GAC AION เนี่ย เพิ่มขึ้นแบบเท่าตัวเท่าตัวเท่าตัวจากปีก่อนหน้านะครับด้วยโมเดลใหม่ๆของเขาไม่ว่าจะเป็น Y ไม่ว่าจะเป็น แอล เอ็กซ์ นะครับ แล้วก็ จี ที เนี่ยเริ่มส่งมอบที่ประเทศจีนแล้ว Hyper จี ที เนี่ยนะครับ มีกล้องรอบคันเห็นไหม แล้วก็บริเวณนี้ที่เหมือนเห็นเห็นเป็นปากยิ้มอยู่เนี่ย เขาจะเปิดขึ้นได้นะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการรับลมเข้าไปทำระบายอากาศของตัวคอมแอร์แหละนะ มันไม่มีเครื่องยนต์ที่ต้องระบายอากาศ แต่มันยังมีคอมแอร์อยู่นะครับ แล้วก็ด้านข้างเนี่ยคุณจะเห็นช่องแอร์เว้นดักอากาศ ดักจริงนะ ดักจริงเลย แล้วก็ยังมีฝุ่นโคลนฝนอยู่เลย เพราะว่ารถมันเพิ่งออกมาเลยนะครับ โคมไฟหน้าก็เป็นนี่ครับ แอล อี ดี แบบนี้สวยงาม Daytime Running Light ก็ดูสปอร์ตดีนะ คือมองรอบคันเนี่ยต้องบอกว่ามันเหมือนแบบ sport car ทางยุโรปอะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็ไม่ได้แบบ ทรงแบบดูยุโรปขนาดนั้นนะ มันยังดูแบบมีความเป็นรถไฟฟ้าอยู่เยอะเลยนะครับ วงล้อนะครับ ผมว่าล้อเนี่ยพอดูเต็มๆคันอาจจะรู้สึกว่าล้อเล็กไปเลย พอล้อเขาแค่ สิบแปด เองนะครับ ยางติดรถมา สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด ล้อมันเล็กไป แล้วก็ดีไซน์แม็กเนี่ยประหลาดประหลาดนิดนึง อาจจะต้องเปลี่ยนแม็กให้แบบถูกจริตคนไทยมากขึ้นกว่านี้นะครับ แต่ว่าอย่างแรกเลยคือต้องการล้อที่ใหญ่กว่านี้แน่นอนทำให้รถมันดูเต็ม มันดูสวยขึ้นกว่านี้นะครับ มีกล้องรอบคันติดอยู่ที่กระจกข้างแบบนี้นะครับ เป็นสีดำล้วน แล้วก็ตัวถังคันนี้เป็นสีส้มที่แบบส้มส้มนะฮะ ส้มดีจริงๆ แต่ว่าหลังคาเนี่ยจะเป็นหลังคาสีดำนะ เป็นหลังคากระจกนะครับ สีดำขนาดใหญ่เลย เท่อะ อ่ะ พูดกันจากใจตามตรงว่าเท่มากๆนะครับ แล้วก็ไฮไลท์อย่างหนึ่งของ Hyper จี ที เลยคือตัวประตูเขา ที่เป็นประตูแบบปีกนกนะครับ Scissor Door แบบนี้ เป็นจุดเด่นของเขาเลยแหละนะ มันจะมีเซ็นเซอร์ที่ด้านข้างนะครับ เวลากดเปิดก็ถอยออกมาก่อน ไม่งั้นเขาจะไม่ดีดขึ้นให้นะครับ ปึ๊บ เปิดได้ ปิดได้ สะดวก เบาะไฟฟ้าทั้งสองตำแหน่ง ส่วนด้านหลังนะครับ มันก็จะเป็น มือเปิดประตูที่ซ่อนแบบนี้เนาะ เปิดธรรมดา ปึ๊บ เห็นไหม แต่คุณผู้ชมจะเห็นนะ ลักษณะจะคล้ายกับพวกรถหรูหรือว่ารถยุโรปคือกระจกอะเวลาเปิดปิดอะเขาจะเลื่อนตัวเองลงมา เห็นไหม ปึ๊บ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กรอบหน้าต่างทั้งหมดเนี่ยจะเป็นสีดำเงา รวมถึงบริเวณเสา C ของเขาเนี่ย คุณก็จะได้ที่มันดูเป็นสปอร์ตเลย floating roof ลอยตัวแบบนี้ ซึ่งผมว่ามันเหมือนเป็นเอกลักษณ์ของ GAC ด้วยนะ ดูใน GAC หลาย ๆ รุ่นแล้วเนี่ย เกือบทุกรุ่นของเขานะครับ บริเวณเสา C เนี่ยก็จะเป็น floating แบบนี้หมดเลย นี่ ล้อมันต้องใหญ่กว่านี้ใช่ป่ะ คุณผู้ชมดูลองดูเต็ม ๆ ดูดิ คันมันดูยาวมันดูใหญ่นะครับ แต่ว่า ล้อมันดูเล็กไปอ่ะ บริเวณด้านหลังครับ ก็จะมี กล้อง LiDAR ทางด้านหน้าทางด้านหลังมีกล้องข้างในที่ช่วยจับการเคลื่อนไหวของตัวผู้ขับขี่ด้วยนะครับเนี่ยกล้อง LiDAR อยู่บริเวณนี้ ระบบช่วยเหลือการขับขี่อัจฉริยะเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าตอนนี้นะ สเปคของทางจีนเองเนี่ย แจ้งว่าจะมีระบบช่วยเหลือขับขี่อัจฉริยะแต่ยังไม่มีนะครับก็รถสมัยนี้เนาะมัน โอ ที เอ ได้อยู่แล้วรอการอัปเดตกันเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับ แล้วก็กันชนท้ายเนี่ยมาในสไตล์แบบที่ดูแบบ สปอร์ตนะแต่ผมว่าแหม ตูดมันมนๆแบบนี้เนาะ อยากได้ diffuser กันชนท้ายที่มันดูสปอร์ตมากกว่านี้แต่ก็เข้าใจได้ว่าตัวรถเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้สปอร์ตขนาดนั้นนะครับไม่ฝาท้ายเปิดไฟฟ้านะ trunk เก็บสัมภาระใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ เข้าไปถึงตรงนู้นน่ะ ใหญ่มากนะครับแล้วเบาะแถวสองเนี่ยสามารถที่จะปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้รวมถึงนี่มีช่องเก็บของใต้นี้อีกดูดิ โอ้คนไทยชอบเลยไปเที่ยวเก็บทุเรียนสบาย แบบนี้กลิ่นไม่เข้าแน่นอนเพราะว่า ตัวเบาะแถวสองเนี่ยปรับพับ หกสิบ สี่สิบ ได้นะครับแล้วที่ชอบคือการบุอะไรต่างๆทำมาโอเคนะเนี่ยบุ ข้างในเนี่ยบริเวณฝ้าด้านบนเนี้ยบุทั้งหมดนะไม่มีปล่อยโชว์ตัวถังเลย นะครับข้างบนนี้ก็จะเป็นเอ่อซับเป็นลำโพง ด้านในและ ด้านหน้ามีช่องดักอากาศแล้วใช่ไหมครับด้านท้ายที่คุณผู้ชมเห็นอยู่บริเวณนี้นะครับ นี่ ก็เป็นปีกสปอยเลอร์ขึ้นมาได้เหมือนกันในตอนที่เราขับขี่หรือสามารถที่จะกดเปิดได้ด้วยนะคุณผู้ชมรอสักครู่ผมเปิดให้ดูเลยแล้วกัน เป็นยังไง คือเหมือนกับรถ sport car แบรนด์ยุโรปหลายๆแบรนด์เลยคือกดเปิดเองได้นะครับหรือจะเมื่อเขาขับไปถึงความเร็วที่กำหนดไว้เนี่ยเขาก็จะเปิดขึ้นมาเองแบบนี้ซ่อนเนียนๆเห็นแล้วนึกถึงแบบ Panamera เหมือนกันนะฟังก์ชันการเปิดปีกขึ้นมาแบบนี้สวยนะครับโลโก้ GAC ที่เป็นแบบนี้ผมชอบชอบกว่าที่เป็นตัว G ด้านหน้าใหญ่ๆเขาน่าใช้โลโก้นี้เนาะมันดูแบบทันสมัยมากกว่านะครับนี่คือ Hyper จี ที ด้านท้ายก็สวยนะไฟท้ายสปอยเลอร์ท้ายตูดท้ายเนี่ยเห็นแล้วก็แอบนึกถึงแบบ Mercedes เอ เอ็ม จี เหมือนกันนะลมดำๆมาแบบนี้ด้วยสวยนะ เอ้ นี่ครับพอร์ตชาร์จไฟของเขาจะอยู่บริเวณฝั่งนี้ เป็นไฟฟ้าด้วยนะ อ่ะลองดูกัน เอ ซี นะครับ ดี ซี เฮ้ยอันนี้ไม่ควรหลุดออกมาปะ มันไม่ควรหลุดมันควรจะห้อยไว้แต่ว่าเวลาใช้เราก็ใช้แค่อันเดียวนะครับมันก็จะมีตัวฝั่งหนึ่งที่ยึดให้เราอยู่แล้ว แบบนี้นี้ นะครับการล็อกต่างๆเป็นไฟฟ้าด้วยนะ เฮ้ย อันนี้ดี นะครับอันนี้ทำมาดีเลยดูเบาะด้านท้ายกันหน่อยดีกว่า คันนี้นะครับต้องบอกว่าข้างนอกสีแจ่มแล้วดูข้างในก่อนแจ่มกว่าเพราะว่าเป็นสีเหลืองนะครับที่ดูโอ้โห คุณผู้ชมมันดูวัยรุ่นมากๆ เนี่ยดูสิ ที่เท้าแขนเป็นแบบลอยตัวนะครับ หรูหราเลย คือดีไซน์ของทุกอย่างเขาทำมาดูหรูหราดูสปอร์ต ดูเกินราคามากๆ ยังไม่รู้ราคาเท่าไหร่นะ แต่ว่าวัสดุบางจุดเนี่ยจะยังรู้สึกว่าก็ไม่ได้แบบ high-end ขนาดนั้นนะครับ ลองขึ้นมาฟรึบรถไฟฟ้าเนาะฟลอร์บอร์ดบริเวณนี้ก็จะ เรียบโล่งอยู่แล้วนะครับ เออเออเปิดปิดต่างๆ แน่นดีนะ รถไฟฟ้าจีนพลาดไม่ได้เลยคือหลังคานะครับ คุณผู้ชมดูหลังคากระจกเต็มบานแบบนี้ ศูนย์บริการเอ่อ GAC Distributor ประเทศไทยอาจจะต้อง ดีไซน์ม่านแถมสำหรับติดเข้าไปในฤดูร้อนอย่างแน่นอน เพราะผมเชื่อว่าติดฟิล์มแค่ไหนก็เอาอากาศบ้านเราไม่อยู่นะครับ ช่วงนี้ร้อนขึ้นมากๆ จากภาวะโลกระเบิดนะครับเนี่ย เหลืองสวยวัยรุ่นมาก belt ก็แบบเป็นสีเหลืองนะ อย่างซิ่งเลยนะครับ แล้วตัวเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินตะเข็บจริง มีการบุนะครับ ซึ่งข้างในเนี่ยก็จะมีซ่อน trim สีเหลืองเอาไว้อีกนะ ซึ่งพวกนี้ คุณลูกค้าสามารถที่จะ customize ได้หมดเลย แต่ถ้าคุณ customize สีข้างนอก customize สีข้างในตามใจคุณเนี่ย คุณก็จะต้อง รอรถนานนะครับ แต่ถ้าซื้อที่มันสำเร็จรูปเป็นสีที่แบบ ประกอบมาเสร็จจบเรียบร้อยแล้วเนี่ย มันก็จะไม่ต้องรอรถนาน อันนี้คือ สิ่งที่ต้องบอกกันไว้ก่อนที่จะมีการจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย ซึ่งคาดการณ์กันว่า Hyper จี ที เนี่ยอาจจะมาสักช่วงปีหน้านะครับ มาดูกันดีกว่าว่า Neta กับ Hyper จี ที ใครจะมาก่อนนะเนี่ย มี แบบว่าหนังกรงหนังกลับอะไรมาด้วยนะ วางแก้วได้ มีแอร์หลัง มีช่อง ยู เอส บี ด้านหลังเนี่ย เป็น ยู เอส บี ซี แค่ตำแหน่งเดียว อันนี้น่าเสียดาย แล้วก็ตัวเบาะด้านหน้านะครับ ด้วยความที่เขาดีไซน์มาให้มันดูสปอร์ต เบาะมันเตี้ยลงไปอ่ะ มันทำให้ยัดเท้าเข้าไปใต้เบาะด้านหน้าไม่ได้นะ อันนี้ก็แอบน่าเสียดายนะครับ แต่ดีไซน์รายละเอียดต่างๆเนี่ยคือดูสปอร์ต ดูสวยเลยนะครับ อ่ะ trim ที่ประตูเนี่ยคุณจะเห็นว่ามี ambient light เห็นไหม ทั้งมือบริเวณนี้ ทั้งช่องบริเวณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนแบบกึ่งหนังกลับนะ อ่า มีลวดลายนิดหน่อยนะครับ ลำโพงลำโพงต่างๆ ดูหรูหราเลยทีเดียว เวลาเปิดก็เปิดจากตรงนี้นะครับ ภายในเห็นไหม ไม่มีมือก๊กแก๊กก๊อกแก๊กแล้วนะ เออ คือวัสดุมันก็ ไม่ได้ high-end ไม่ได้พรีเมียมมากนะครับ แต่ว่าทรงมันได้ ทรงมันได้ ดีไซน์มันได้อะเราลองมาดูตอนหน้าของรถคันนี้กัน กดนะครับ เวลาเข้าออกรถเนี่ย มันจะใช้เป็นการ์ด ใบเดียวนะครับ ในการแตะเปิดปิดเข้าออกต่างๆของตัวรถ เบาะนะครับ ปรับไฟฟ้าทั้งสองตำแหน่ง แล้วก็ พวงมาลัยเนี่ย คุณผู้ชมดูสิ เหมือนเล่นเกมปะ นะครับ มีกล้องบริเวณนี้เนาะ ตัวจับการเคลื่อนไหว คันเกียร์นะครับกับ Cruise Control อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลย ก็คือก้านขวา ก้านซ้ายก็เป็นไฟนะครับกับปัดน้ำฝน มีหน้าจอตรงข้อมูลการขับขี่เนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่ผมว่าส่วนตัวนะ โอเคเลยอะ่ะ คือมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องละสายตาจากถนนเลย และเป็นระนาบแนวนอนแบบนี้ มันมองเห็นชัดเลยอะ่ะ เออ บุนุ่มทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ก็บุนุ่ม ให้ผิวสัมผัสที่เออหนังสังเคราะห์ที่ดูโอเคอะนะครับ ก็เหมือนรถจีนนั่นแหละทั่วไปนะครับ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้หรูหรามาก หน้าจอคุณผู้ชมดูดิ จอขนาดใหญ่มากๆนะครับ เป็นจอ สิบสี่จุดหก นิ้ว ส่วนจอที่เป็นข้อมูลการขับขี่เนี่ยแค่ แปดจุดแปด นิ้ว เป็นภาษาจีนผมเล่นอะไรให้คุณผู้ชมดูได้ไม่เยอะนะครับ แล้วอย่างที่บอกไปคือในเรื่องของตัว Adigo เนี่ย Pilot Self Driving System เนี่ยนี่จะเห็นว่ามีอยู่ใช่ไหม เขาบอกว่ามันยังมีแค่บางฟังก์ชันเท่านั้น อีกหน่อยเนี่ยจะเป็นระบบ Self Driving นะครับ Adigo เนี่ยของตัว GAC เนี่ยจะเป็น Self Driving เลยนะครับ แต่ว่ายังไม่สามารถใช้งานได้ในตอนนี้นะ เป็นระบบที่เดี๋ยวอนาคตจะถูกนำมาใช้กัน จะเห็นว่าเนี่ยตัวรถจะมีเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์ต่างๆนะครับ กล้อง LiDAR ต่างๆ ครบครันมากๆ แล้วก็บริเวณหน้าจอเนี่ยฟังก์ชันต่างๆ ถูกยัดไปในนี้หมด คุณผู้ชมดูดิ มันไม่มีปุ่มอะไรเลยอะเนี่ยไม่มีปุ่มอะไรเลย ที่เท้าแขนนะครับ เปิดแบบนี้ วางแก้วก็วางได้เล็ก วางแก้วเยติสองใบไม่ได้ด้วยนะ คอนโซลกลางเป็นแบบ double layer นะครับ มีช่องจ่ายไฟแค่นั้นเอง โทรศัพท์ อันนี้อาจจะคล้ายๆเทสลาเลย การวางโทรศัพท์แบบนี้ เนาะ เนี่ย wireless charging นะครับ เหมือนเทสลา แต่ปุ่มต่างๆไม่มีเลยทุกอย่างอยู่ในหน้าจอหมดเลย ก็ต้องมารอดูกันว่าในการใช้งานจริงพอมันเป็นซอฟต์แวร์ภาษาไทยเนี่ย เออ แล้วการใช้งานเนี่ยมันจะเป็นแบบไหน มันจะถูกดีไซน์มาได้ดีเหมือน Tesla หรือเปล่า ซึ่ง Tesla เนี่ยขนาดที่หลายๆคนบอกกันว่าดีไซน์หน้าจอ interface การใช้งานหน้าจอมาได้ดีมากๆแล้วนะ แต่ก็ยังต้องแบบติดของแต่งที่เป็น hardware button กัน อันนี้น่าเป็นปุ่มระบบปรับอากาศนะครับ เลนเข้าไปนะครับคุมไม่ได้คุมได้เหมือนกับฝั่งทาง Tesla เขานะครับ หน้าจอประมาณนี้นะ ยังไม่ได้ลองเล่นอะไรให้ดูกัน ล็อกรถได้จากตรงนี้นะครับ ฟังก์ชันรถต่างๆอยู่ตรงนี้ มีเฮ้ยไอคียี่นี่ไง อ่านไม่เคยถูกนะอัปเดต โอ ที เอ ต่างๆ นะ เอออ่าลองดูกล้องรอบคันกันครับ เฮ้ยนี่กล้องรอบคันไม่ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะสำหรับผมนะสำหรับรถที่ดูทรงขนาดนี้ แต่ก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมแหละครับว่า รถมันดูสปอร์ต รถมันดูทรงยุโรปอะไรต่างๆ ดีไซน์มาเท่เก๋ แต่ว่าวัสดุหลายๆอย่างเนี่ยยังรู้สึกว่าเป็นเกรดที่แบบรถระดับทั่วๆไปอยู่ C segment อะไรประมาณนี้นะครับ วัสดุไม่ได้แบบดีมาก แล้วก็ตัวกล้องเองเนี่ยก็อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย ก็ลองพิจารณากันดูว่า รับได้ไหมนะครับ ประตูเปิด ไปเบาะเนี่ยเลื่อนด้วยนะเห็นไหมเวลาเข้าเวลาออกปิดประตูปุ๊บเบาะจะเลื่อนเข้าตำแหน่งให้ด้วยนะครับ เออดูสิ บอกแล้วเห็นไหมหรูหราไหมล่ะ <laughs> มันก็น่าใช้ไหมมันก็น่าสนใจแหละคุณผู้ชมมันดูแบบมันดูเจ๋งอะสำหรับรถไฟฟ้าทรงแบบนี้ขับไปบนถนนด้วยสีด้วยอะไรต่างๆเนี่ยใครก็มองแน่นอนทีนี้ครับเราลองมาดูกันมิติของรถเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดูเต็มๆเนี่ยจะเห็นว่ามันใหญ่มากๆนะครับ สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก คูณ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบห้า คูณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ฐานล้อ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ถือว่า ฐานล้อ น่าจะไล่ๆกับพวก D segment ในบ้านเรา มีในส่วนของลำโพง Dolby นะ ยี่สิบสาม speaker มี หลายรุ่นนะในจีนเนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่แค่รุ่นตัว สามร้อยสี่สิบ แรงม้าแบตเตอรี่ เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ มันจะมีทั้งในรุ่นที่มีตัวมอเตอร์วางหลัง สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สามร้อยห้าสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ รุ่นนั้นเนี่ยจะศูนย์ถึงร้อยใน หกจุดห้า วินาที แล้วก็แบตเตอรี่ หกสิบ กิโลวัตต์อาวนะครับ เป็น เอ็น เอ็ม ซี ให้ range เนี่ย ห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะมีรุ่นแบต แปดสิบ กิโลวัตต์อาว เจ็ดร้อยสิบ กิโลเมตรนะครับ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตรเนี่ย ศูนย์ถึงร้อยใน สี่จุดเก้า วินาที รวมถึงมีรุ่นที่เป็น Rear Wheel Drive นะครับ หรือว่ารุ่นขับหลังเนี่ยที่เขาบอกว่าจะได้แบต แอล เอฟ พี เจ็ดสิบ กิโลวัตต์อาว range หกร้อย กิโลเมตร ในรุ่นนั้นต้องบอกว่าย้ำว่าเฉพาะรุ่นนั้นนะ เป็นรุ่นเดียวที่จะมีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ swap นะครับ รุ่นที่ตัวขับหลังเนี่ย ซึ่งตอนนี้ GAC กำลังในจีนนะครับกำลังทยอยพัฒนาเรื่องของสถานที่นะครับ สถานีในการทำแบตเตอรี่ swap ในตัว Hyper จี ที ที่เป็นรุ่นขับหลังที่แบตเตอรี่ swap ได้ นี่คุณผู้ชม ตอนนี้มันเปิดแล้ว เพราะว่าผมเปิดแอร์เห็นไหมพอเมื่อกี้ผมกดเปิดแอร์ปุ๊บ ลิ้นด้านหน้าเขาก็จะเปิดเลยนะครับ เพื่อ ดูดพัดลมดูดอากาศเข้าไปนะครับ ระบายความร้อนให้กับตัว cooler ของแอร์นะ ประมาณนี้นะครับสำหรับ GAC AION นะครับ Hyper จี ที ที่เราจะได้เห็นในเมืองไทยในอนาคตอันใกล้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนราคาของ Y Plus เนาะรอติดตามกันวันที่ เก้า เดือน เก้า ใครที่จองไว้นะครับ หรือใครที่กำลังลังเลเนี่ย เดี๋ยวไปชมนะครับรีวิวได้ในช่องของเราด้วยก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken ด้วย แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ เจ้านี่เดากันว่า Motor Expo อาจจะมีไปจอดให้คุณผู้ชมได้สัมผัสกันด้วย เจอกันครับ